<laughs> คุณแคทตี้โรบอกว่า how GG พี่โรเล็กว่าล้มละลายแล้ว คุณไทย RA Lover บอกว่า come back เหมือนมากลับมาแล้วค่ะ
คุณไทยไอเลเวอร์ก็คือคุณเวปปี้
อ๋อ
ครับ
คุณเวปปี้ โอเค
จ้ะ
คุณเวปปี้บอกว่าไม่ได้ลงแข่ง
คุณนคร ลงผมเอาลงกลุ่มอะไรนะกลุ่ม H กลุ่ม E ให้แล้วอยู่ในกลุ่ม E อยู่ในกลุ่ม E คุณเวปปี้นะ
โอเค
แกไม่ดูชื่อแกเองเลยเหรอเนี่ย สวัสดีพี่น้องชาว Facebook ด้วยนะครับคุณ วินิจชัยนะคุณวินิจชัยอ่ะนิดหนึ่งนะครับสีฟ้าด้านบนคุณเมมโมรี่เป็นอิรักนะฮะสีเขียวด้านล่างคุณเดอะพูนะฮะ RYC Gang ก็เป็นอิรักเช่นกันสีเขียวครับ รักแซกได้เรื่อยๆนะ
ค่ะ เออ พี่สไนเปอร์บอกว่าไม่นอกจากทำขนมเก่งแล้วยังกินขนมเก่ง
<laughs> เดี๋ยวน้ำหนักขึ้นเดี๋ยวเทรนเนอร์บ่นเดี๋ยว
ไม่เคยชมรักเลย เธอด่าแน่วันที่30นี้ต้องไปชั่ง คุณโจใช่ป่ะบอกว่าคุณรักเพลงมาเดี๋ยวรอนะคะแป๊บหนึ่งนะคะให้เขาแข่งกันก่อนนะคะ คนที่ชื่อ Ra2 Yuri Tactic ไม่ใช่ตู่ออฟไทยเหรอครับ คือโรเล็กเหรอ
ใช่ครับ คุณโรเล็กครับ
พี่โรเล็กนะคะ
เดอะพูมาสายเหนียว
พี่เดอะเวิร์ไม่ได้ลง
ใช้บังเกอร์ พี่เดอะเวอร์ลงครับ อยู่กลุ่
ชื่ออะไรนะคะมีคนถาม
ม F Stairway
ไซเวนะคะ
Stairway Stairway
อ๋อโอเคพี่ขุนตอบแล้วว่าเดี๋ยวส่งตารางให้พี่เวฟปี้ดูนะคะว่าอยู่กลุ่ม F
กลุ่มอะไรวะกลุ่ม E หรือกลุ่ม F นี่แหละ
โอเค ลุงพลอยู่กลุ่มไหนลุงพลไหนอะคะ
ลุง <laughs> ไปเรื่อยแล้วลุงพล
มีลุงพลด้วยเหรอพี่
ลุงพลน้องชมพู่อะไรนะปะ ที่เป็นข่าวอะไรเยอะปะ
อ๋อไม่ได้มีคนชื่อลุงพลใช่ปะ
<laughs> ไม่น่าจะใช่ <laughs> โอ้ยแมงมุมลงมาครับแมงมุมเจอแมงมุม โอ้ยแมงมุมบานเลย ได้แต่ยืนจ้องตากันอยู่ครับแมงมุมกับแมงมุมครับ โอ้นี่เขาจะเล่นเทคนิคตัดแร่นะเอาขนใส่รถ แฟลกแท็กมาแล้วก็ให้รถแฟลกแท็กรับ damage ยิงแมงมุมแหกเรียบร้อย กลับก่อนครับเดี๋ยวขนมาใหม่
รบกวนถามครับแอดคลิปไลฟ์สดคืนนี้บันทึกไหมครับผมอยากดูย้อนหลังครับสนุกดีครับแต่คงดูไม่จบ
คลิปไลฟ์สดวันนี้ ไลฟ์สดบันทึก
บันทึกนะคะ
ทุกวันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปแข่ง1-1เนี่ยเดี๋ยวจะมีตัดไฮไลท์ให้ดูด้วยนะครับเป็นคู่ๆไปนะครับอาจจะเป็นทีละ2คู่หรือเป็นทีละคู่เดี๋ยวกำลังพิจารณาอยู่นะครับ อาจจะทีละ2คู่ก็ได้เพราะตัดเป็นคู่ๆนี่อาจจะน้องคนตัดแล้วต้องบ่นผมแย่แน่เลยตัดวันละ20คลิปนี่
อ่า
<laughs> เหนื่อย
ช็อกตายพอดี
<laughs> จุกแน่ ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวไปเจรจาก่อนนะครับ
จะมีแก้มือกับฟิลิปปินส์อีกหรือเปล่า
มีแน่นอนครับ รอชมได้เลยครับ Galaxy Gang กำลัง เตรียมฝีมือกันอยู่ฮะซ้อมหนักอยู่เหมือนกันครับ
<chuckles> พี่โซมาแล้วค่ะพี่กีสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่โซ โอ้ต่างคนต่างฟาร์มนะ กำลังดูเขาเรียกว่าอะไร ดูจังหวะกันอยู่ โอ้แต่ดูเหมือนทางคุณเดอะพูนี่จะมีกองกำลังเหนือกว่าหน่อยๆนะ แกสร้างได้เยอะกว่าหน่อยๆ ดูได้เทคนิคจัดครับดูครับ รู้ว่าฝั่งนู้นจะเอาคนมาครับ ก็เอา Desolator นี้ซ่อนอยู่ตรงนี้ฮะแล้วก็จะคอย กำจัดนะฮะ แมงมุมโดนก่อนครับ แล้วยังไง โอ้ยเข้ามาแล้วครับจะถอยไปอย่างนั้นดีเหรอครับมันจะดีเหรอครับนั่น นั่งหรือเปล่า นั่งแล้วโอ้ยโดนคนตัวเองด้วยครับโดนคนตัวเอง โดนคนตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่ด้วยครับโอ้ย ไม่ดีครับแบบนี้ ต้องยิงต้องโอ้ยแล้วโดนรถถังตัวเองด้วยครับคุณเมมโมรี่ โอ้ยนี่ครับ โดนเสียเลือดเสียเนื้อเลยครับตรงนี้แล้วเขาจะไล่ยิงรถแร่ไปก่อนโอ้แบบนี้ลำบากแล้วครับคุณเมมโมรี่ น่าจะยัง มือสั่นอยู่แล้วฮะตื่นเต้นในการแข่งอยู่ครับไปแล้วครับหนึ่งรอบครับคุณเมมโมรี่ครับ RYC The Pool ครับชนะไปครับเกมนี้ 40,000 คะแนนต่อ 6,400 คะแนนครับ5นาที14เล่น
พี่อ๋อพี่ขุนถามว่าฟิล์มกินยาประจำหรือเปล่าคุณธนาธรบอกว่าเข้าไปพากย์ด้วยได้ไหมครับฮ่าฮ่าฮ่า
คือใครครับคุณธนาคุณนาครอะไร
ธนากรลิ้มกุล พี่ขุนลงแข่งชื่อ Styway นะคะ
สไตเวย์สไตเวย์ สีน้ำเงินนะคุณเมมโมรี่เป็นทีมเหย้านะครับรอบนี้เล่นเป็นอเมริกานะฮะ ส่วนฝั่งซ้ายคุณเดอะพูนะครับเป็นอเมริกาเช่นเดียวกันสีส้มนะครับ ดูว่าจะแก้มือได้หรือเปล่าครับเกมนี้
คุณนครถามว่าแข่งแบบกรุ๊ปกี่โมงครับ อันนี้ไม่รู้จริงๆ กรุ๊ปอะไรอะกรุ๊ปอะไรอะคะพี่
เป็นทีมเหรอ
กรุ๊ปอะไรอะพี่กิต
แข่งทีมเหรอทีม3-3 2-2อะไรเงี้ยเหรอ วันนี้น่าจะไม่มีนะวันนี้พยายาม จะเคลียร์ในเรื่องของตัวการทดสอบทัวร์นาเมนต์ให้จบนะครับนี่4 ทุ่มเข้าไปละ ขาดอีกประมาณกี่แมตช์เนี่ยน่าจะขาดจนครึ่งหนึ่งนะ โอ้แล้วจะเล่นเกมเร็วหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูครับ โอ้นี่มาเลยครับมาชุดใหญ่ไฟกระพริบปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บเลยครับ โอ้นี่เกมหมดหน้าตัก เกมหมดหน้าตักนะครับ เราเดินมา จะเล่นแผน15ของน้องรักหรือเปล่า <laughs> ดูครับพยายามจะสร้างหมามาเยอะๆครับแต่มันไม่ได้หรอกครับถ้าเขานั่งก่อนนะเนี่ยครับ ถ้าเขานั่งก่อนนั่นแหละครับเสียดายครับเปลืองหมามาก เปลืองหมามากครับนั่นแหละครับ รถถังต้องเตรียมออก แล้วค่อยๆโผล่เข้ามาแบบนี้ ยุทธวิธีการลบมันไม่ทันหรอกครับมาเยอะขนาดนี้ มันไม่ได้ครับมาเยอะขนาดนี้มันไม่มีหรอกครับแบบนั้น แล้วต้องส่ง GI Guardian มาเพื่อทำลายรถถัง ได้ไหมยังได้อยู่ครับไม่สนครับปล่อยให้ไปครับแล้วยิงเลยครับฝั่งนี้ครับ แล้วจะเอา MCV หนีครับนั่นแหละครับถูกต้องครับถ้ามาแบบนี้วิ่งไม่ทันแน่ครับ มาไม่ทันแน่ครับแบบนี้ แต่ไม่มีแร่แล้วสิครับ ที่จะเคลียร์หมดนะ จะเคลียร์หมดนะฮะแล้วจะตามหรือเปล่าครับตามครับ วิ่งตามครับ รักไม่เข้าเกมมาดูเหรอรัก อุ้ยโดนยิงบ้าน
เข้าไปได้เปล่าอ่ะ
ได้ดิ ได้ดูพร้อมพี่
ไม่มันก็เหมือนคนอื่นเขาจะว่าเปล่าวะเพราะพรุ่งนี้รักแข่งอ่ะ
โอ้โหไม่เกี่ยวหรอกถ้าแกดูพรุ่งนี้สิโดนว่าวันนี้แกดูไม่เป็นไรหรอก
<chuckles>
โอ้เขาคนอื่นเขาให้แกดูทุกเกมเลยแหละเขา
<laughs>
ไม่สนหรอก <laughs> ถ้าแกชนะพี่ตู่นะพี่อัดฉีดให้อีก1,000
พี่ตู่แบ่งคนละ500ถ้าฟังอยู่เว้ย
เฮ้ยไม่ได้ดิไม่ได้ดิโอ้โหนี่หัวไวนะเราเนี่ย
<chuckles> แม่ค้าแม่ค้า
<laughs> นะ มาครับ คุณเมมโมรี่นะฮะ 10,600 คะแนนนะครับแล้วก็ RYC The Pool นะครับ 2,500 คะแนนคุณเมมโมรี่ก็สามารถที่จะ แก้มือได้นะครับแก้มือได้นะคุณเมมโมรี่